วิตามินนะครับที่ควรมีเลยนะครับสำหรับหนุ่มสาววัยทำงานนะครับควรมีติดบ้านติดกระเป๋าไว้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันกู้ชีพคุณได้เลยนะ คนที่ยังทำงานอยู่นะครับไม่ว่างานกำลังสร้างชีวิตครับไม่ว่าจะทำงานรูปแบบไหนก็แล้วแต่อาชีพใดก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณมีเริ่มมีอาการพวกเหนื่อยล้านะครับอ่อนเพลียคิดงานไม่ออกหัวตื้อสมองไม่แล่นเวียนหัวมึนหัวนอนหลับไม่สนิท หลับหลับตื่นตื่นตื่นมันก็รู้สึกไม่สดชื่นเครียดสะสม นะครับ ทานอาหารได้น้อยหรือไม่อยากจะกินข้าวเลยเขาเรียกว่าทำงานจนไม่อยากจะกินนะครับต้องรู้เลยนะครับว่าเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งของร่างกายครับที่แสดงอาการผิดปกติออกมาละนะครับการทำงานหนักเกินไปแล้วก็พักผ่อนไม่พอตรงนี้ปั๊บนะครับจึงควรมีจัดงบประมาณไว้สำหรับตัวเองนะครับให้รักตัวเองให้เป็นนะครับด้วยด้วยวิตามิน ที่เสริมเพิ่มความสดชื่นนะครับเพิ่มพลังให้กับร่างกายนะครับเอามีอะไรบ้างนะครับที่ควรมีนะข้อแรกเลยอันนี้เด่นมากเลยวิตามินซีครับเพื่อนๆนะครับวิตามินซีเนี่ยช่วยในการภูมิคุ้มกันนะครับมันทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นป่วยยากป้องกันหัวใจและหลอดเลือดนะครับและควรเลือกเป็นชนิดละลายช้าด้วยนะครับที่สามารถออกฤทธิ์ในนั้นแปดชั่วโมงแปลว่าระยะเวลาแปดชั่วโมงของเม็ดนั้นเนี่ยมันสามารถอยู่ในร่างกายอยู่ในหลอดเลือดเราเนี่ยได้ตลอดเวลานะครับอันที่สองเลยวิตามิน บี ครับวิตามิน บี เนี่ยตัวนี้มันช่วยลดความเครียดสดชื่นและทำให้สมองแล่นได้ง่ายนะครับตอนนี้นะครับมีแบบละลายช้าออกมาคล้ายๆวิตามินซีเลยนะออกฤทธิ์ได้ทีหนึ่งแปดชั่วโมงนะครับนะหาติดกระเป๋าไว้ให้ได้นะครับนะส่วนอันที่สามนะครับเป็น fish oil ครับน้ำมันปลา ตัวนี้นะครับจะช่วยบำรุงสมองหัวใจ สำคัญคือมันลดการอักเสบระดับเซลล์นะครับควรจะมีไว้นะส่วนอันที่สี่นะครับโคเอนไซม์ คิว เท็น ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับผมมาทานทุกวันนะครับตัวนี้มันเพิ่มพลังให้กับร่างกายนะครับลดความเหนื่อยล้าของร่างกายนะครับป้องกันโรคหลอดเลือดและสมองด้วยนะครับส่วนตัวท้ายสุดนะครับเมลาโทนิน ครับตัวนี้ช่วยนอนหลับได้ดีขึ้นหลับสนิทนะครับนอนหลับได้ได้ได้ลึกขึ้นนะครับการนอนหลับลึกเนี่ยร่างกายซ่อมสร้างร่างกายได้ดีแล้วก็ภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวิตามินห้าอย่างตัวนี้อยากให้เพื่อนๆนะครับควรมีติดบ้านติดกระเป๋าไว้เสมอนะครับมันสามารถช่วยคุณได้นะครับเพื่อนท่านใดที่มีคำถามมีปัญหานะครับเกี่ยวกับการเรื่องของสุขภาพต่างๆเหล่านี้นะครับสามารถพิมพ์ปัญหาคำถามนี้เข้ามาในคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวจะได้เข้ามาช่วยตอบให้นะครับ